สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการปิดภาพโลโก้ ของทีวี แอล จี นะครับ ตัวนี้มันจะโชว์แบบนี้ฮะ ก็คือว่าจะเป็น โชว์ของตัวสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็รุ่น นี่ฮะ ตัวนี้มันจะเข้าอยู่ในโหมดของตัวร้านค้าของทีวีครับ มันก็เลยจะขึ้นแบบนี้ฮะ เวลาเราดูทีวีภาพมันก็จะขึ้นโชว์รบกวนอย่างนี้ตลอดเลย ทีนี้ผมจะมาสอนปิดภาพไอ้โลโก้ตัวเนี้ยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่การตั้งค่าที่รีโมทนะครับผม อ่าเสร็จแล้วด้านซ้ายมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมา ตัวสามจุดตัวนี้ฮะ การตั้งค่าทั้งหมดแล้วกดโอเคเข้าไปเลยครับ เสร็จปุ๊บมันขึ้นหน้านี้มานะครับ เพื่อนๆกดมาที่ ทั่วไป พอทั่วไปเสร็จปุ๊บกดลูกศรขวามานะครับ เลื่อนมาที่อุปกรณ์นะครับผม แล้วกดโอเคเข้าไปเลยครับ อ่า มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เพื่อนๆ กดเข้าไปที่การจัดการทีวีนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ อ่า มันจะขึ้นหน้านี้มาครับ เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นบอกอยู่ครับว่ามันอยู่ในโหมดของร้านค้าอยู่ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดโอเคเข้าไปเลยครับ อ่า ให้เลื่อนจากตัวโหมดร้านค้านะครับ ขึ้นมาด้านบนก็คือโหมดที่ใช้ภายในบ้านครับ แล้วกดโอเคเข้าไปเลยครับ อ่า ทีนี้มันอยู่โหมดในบ้านแล้วเพื่อนๆลองกดย้อนออกมาดูครับ มันก็ไอโลโก้ตัวนี้มันก็จะไม่ไม่ขึ้นแล้วนะครับ คือมันหายไปแล้วนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะให้ทำยี่ห้อไหนก็ แนะนำมาได้นะครับ ขอบคุณครับ